พอมีหมายจับออกมาปุ๊บเราก็รู้ได้ทันทีเลยว่าน่ะเห็นไหมล่ะตัวของเราผิดคนไม่ผิดแล้วก็เวลาเขานะครับรู้อยู่แล้วว่าหมายจับจะออกกลับหนีนะครับเห็นไหมน่ะหนีไปไหนไม่รอดก็เลยต้องไปมอบตัวไงนะครับเออนะครับแต่เจ้าหน้าที่กับตำรวจเขาก็รู้อยู่แล้วว่าหนีไงครับเห็นไหมเออก็เลยไปมอบตัวนะครับนี่คือพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมนะครับเออมันตื่นเต้นนะโดนจับแน่กูงานนี้โดนจับแน่มันตื่นเต้นนะครับตอนแรกจะพาหนีไปทั้งสองผัวเมียนะครับแต่ไปไหนไม่รอดอ่ะนะครับเออนะครับออกไปจะข้ามแม่น้ำโขงไปแล้วนะนะครับมีเจ้าหน้าที่แข็งขันน่ะนะครับก็ต้องกลับออกจากแม่น้ำโขงอ่ะท่านอ้อมนะครับทีนี้นะครับอ้อมลงมานะครับอ้อมออกทางนี้นะครับเอออ้อมออกมาแล้วก็มาลงที่กรุงเทพนะครับเห็นไหมล่ะเออมันกลับมาทางไหนนะครับผ่านปราจีนเลยทีนี้นะครับผ่านปราจีนนะครับผ่านชลบุรีนะครับเข้ากรุงเทพนะครับเออทำไมมันไม่ไปทางนู้นนะครับเห็นไหมล่ะเออทำไมมันไม่ไปนะครับสายนะครับสายเอ่อสายสระบุรีล่ะนะครับมันใกล้นะครับเออแต่มันแท้แรกมันกะกะจะอ้อมมันจะหนีออกทางนี้ไงนะครับชายแดนสองฝั่งมันนึกไปนึกมาคงไปไม่รอดนะครับเห็นไหมมันไม่ทันแล้วอ่ะนะครับเพราะเวลานะครับมันมันมันไล่เดี๋ยวก็สว่างแล้วไงนะครับพอสว่างแล้วมันดังอ่ะเดี๋ยวคนก็รู้จักมันหมดอ่ะ นะครับเออคนก็รู้จักมันหมดอ่ะนะครับมันไปไหนไม่รอดนะครับเพราะมันไม่ได้เตรียมตัวมันตื่นเต้นนะครับมันก็ต้องนู่นนะครับเข้าไปมอบตัวเลยนะครับก็โทรหาทนายนะครับทนายก็เกือบซวยแล้วเห็นไหมล่ะถ้ามันหนีก็จบเลยนะครับ <laughs> นาวาอ่าอ่าอีนะครับเออทนายตั้มก็บุญหนักสักใหญ่นะครับเห็นไหมในการจำเลยไปไหนไม่ได้นะครับเออก็หนีนะครับหนีออกจากบ้านก็ถือว่าหนีนะครับเออนะครับแล้วคุณจะมามอบตัวทำไมนะครับเขายังไม่ได้ประกาศเลยว่าจะจับคุณนะครับเออแล้วคุณบอกว่าเราจะมามอบตัวคุณจะมอบตัวทำไมนะครับเพราะหมายจับมันยังไม่ได้ออกนะครับ เห็นไหมล่ะถ้ามาหมายจับมาออกบ้านคุณเนี่ยนะครับเออแล้วคุณก็วิ่งออกหลังบ้านแล้วมีคนเออขับรถหนีไปมอบตัวที่กรุงเทพเนี่ยไอ้นี้กับอันนั้นนะเขาเรียกว่านะครับอันนั้นก็ไม่เป็นไรแต่อันนี้นะครับหมายจับยังไม่ออกเลยนะครับแค่คุณได้ยินข่าวแล้วคุณก็บอกว่าจะมามอบตัวที่กรุงเทพนะครับเกิดสมมุติว่าข่าวนั้นเป็นเป็นข่าวลวงล่ะนะครับเออแล้วคุณมามอบตัวที่กรุงเทพเนี่ยนะครับมามอบตัวในข้อหาอะไร นะครับเออ นะครับรู้ว่าไม่ใช่ความจริงก็พากันพูดเข้าไปนะครับเออเห็นไหมล่ะจริงๆนะครับนะครับที่มันหนีมาคืนนั้นนะครับเห็นไหมล่ะนะครับเออมันได้ยินข่าวมาข่าวลืออะไรอย่างนี้นะครับเกิดสมมุติว่าอีกวันหนึ่งอ่ะมันเข้าไปในสำนักงานตำรวจแล้วสมมุติว่าไม่มีข่าวหมายจับล่ะ นะครับไม่มีหมายจับออกมาล่ะ นะครับเออแล้วมึงไม่อายเหรอนะครับมึงจะไปมอบตัวมอบตัวในข้อหาอะไรนะครับ เห็นไหมล่ะ เออนะครับเห็นไหมนะครับมันหนีไปกลางคืนน่ะหมายความว่ามันมั่นใจว่ามันทำผิดอยู่แล้วนะครับนะครับถ้ามันไม่ผิดมันจะหนีทำไมนะครับเออนั่นแหละ มันมั่นใจอยู่แล้วว่ามันจะต้องทำผิดนะครับถ้าคนไม่ทำผิดมันจะหนีมันบอกว่าเราไปมอบตัวแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาจะจับคุณนะครับไอ้จำเลยทั้งสองตัวเนี่ยมันรู้ได้ยังไงว่าเขาจะจับผัวมันในอีเถิกอะนะครับมันแค่เป็นข่าวโคมลอยมานะครับเออเห็นไหมล่ะอันนี้แหละเขาดูพฤติกรรมของคนทำผิดนะครับถ้าคนไม่ทำผิดมันจะหนีทำไมนะครับจับก็จับสิกูไม่ได้ทำผิดอ่ะมึงมาสินะครับเออไอ้นี่เขาแค่ปล่อยข่าวโคมลอยมันก็ไปแล้วนะครับเออถ้าสมมติว่าตื่นเช้าขึ้นมาไม่มีใครจับล่ะไม่มีข่าวเงียบกริบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วถามว่าไอ้จำเลยไปกรุงเทพทำอะไร เห็นไหมล่ะเออมันไปทำอะไรล่ะนะครับเออแล้วมึงไปมอบตัวตอนนั้นเขาก็จะจับได้เลยนะครับเห็นไหมล่ะเออแต่มันก็ฉลาดมันรอฟังข่าวก่อนนะนะครับก่อนที่จะไปมอบตัวนะนะครับเออมันรอฟังข่าวก่อนนะครับถ้าไม่มีการนะถ้าไม่มีถ้าไม่มีตำรวจไปที่บ้านไม่มีหมายจับมันก็จะไม่เข้าไปนะครับเห็นไหมล่ะนะครับเออนะครับมันก็จะไม่เข้าไปนะครับตอนนั้นนะนี่แหละนะครับเออนะครับเรื่องแบบนี้แหละนะครับระวังนะครับครั้งที่แล้วก็เหมือนกันนะครับเออที่มันก็หนีนะครับหมอปลาไปนะครับไปกรุงเทพนั่นนะนะครับที่หมอปลาเข้านะครับไปนะครับว่าจะเอาอ่าไปพาไปหาพยานน่ะนะครับแล้วจะให้ตำรวจมาด้วยนะนะไอ้จำเลยหนีเขาลงกรุงเทพเลยเห็นไหมล่ะนะครับถ้าตำรวจนะเขาสมมติว่านะครับพาพยานไปหาหมอมันคิดหนักอะตอนนั้นนะครับยังไม่มีทนายไงนะครับตอนนั้นยังไม่มีทนายนะครับเออยังไม่มีทนายประจำตัวก็เกิดสมมุติว่าตำรวจจับมันพร้อมกับพยานมีอยู่ตรงนั้นน่ะมันคิดอ่ะนะครับมันก็จะไปมอบตัวที่กรุงเทพนั่นแหละนะครับในความคิดของมันเป็นอย่างนี้นะครับไอ้จำเลยคนนี้นะมันฉลาดนะครับมันไม่ได้โง่นะ เอฟ ซี ควายควายเออ